สวัสดีค่ะน้องแนทตี้พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 21 กันแล้วนะคะคุณลูกค้า คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่ที่เข้ามาดูนะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกันได้เลยนะที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรนะคะ 0929045735 ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ วันนี้ได้พระสวยๆนะคะมาหลากหลายเลยนะ พระบ้านๆนะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจโทรมาปิดกันได้เลยนะเราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ รายการที่1เป็นพระสมเด็จนะคะเนื้อผงนะ นี่ค่ะ ลงกุนะคะไม่รู้ที่นะนี่ค่ะหนูขยายให้ดูใกล้ๆเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาแว่นขยายกัน นี่ค่ะคุณลูกค้า สภาพสวยนะคะเดิมๆนี่ค่ะ ท่านใดชอบก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ องค์นี้นะคะองค์นี้เอา400 บาท400 บาทนะคะ ต่อไป เป็นรายการที่2เป็นสมเด็จเนื้อ ผงผสมว่านนะคะเก่าๆเลยนะ นี่ค่ะ เก่ามากเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะองค์นี้เอา400 บาทนะคะ400 บาทนี่ค่ะ เก่าเก่านะคะคุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่3เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ นี่ค่ะ เนื้อข้างนะคะคุณลูกค้า นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ องค์นี้เอา400 บาทนะคะคุณลูกค้า400 บาท ท่านใดชอบก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่5รายการที่4นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อใบลานเก่าๆนะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ เก่ามากเลยนะคะ นี่ค่ะด้านข้าง องค์นี้นะคะเอา400 บาทนะ400 บาทนะคะคุณลูกค้า ท่านใดสนใจชอบก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ พระสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่5เป็นพระผงน้ำมันนะคะเนื้อคล้ายพระรอดนะคะคุณลูกค้า นี่ค่ะ เนื้อจะออกมันๆนะ นี่ เก่านะคะคุณลูกค้า องค์นี้นะคะองค์นี้เอา300 บาทนี่ค่ะ300 บาท ชอบก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่6เป็นพระเนื้อดินนะคะ กุวัดดอนตาลนะขี่สิงนะคะคุณลูกค้า นี่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนะคะหาโฟกัส กล้องมาจะเบอร์นะคะนี่ค่ะ คมแล้วเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ ขยายให้ดูเนาะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ องค์นี้นะคะ องค์นี้เอา400 บาทนะ400 บาทนะคะคุณลูกค้า ต่อไป รายการที่7เป็นพระนางพญาเนื้อดำนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้ที่นะคะคุณลูกค้าว่าเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะ ท่านใด ดูเป็นชอบก็โทรมาปิดกันได้เลยนะที่เบอร์โทร 0929045735 นะคะ นี่ค่ะ องค์นี้เอา500 บาทนะคะ500 บาท บางองค์มันก็ได้มาถูกก็ขายถูกนะคะคุณลูกค้าบางองค์ได้มาแพงลูกค้าก็บวกกำไรนิดหน่อยนะคะไม่ได้บวกมากนะ ต่อไป รายการที่8เป็นพระกุอยุธยานะคะ เรียกพระอะไรก็ไม่รู้นะคะคุณลูกค้า แม่ค้าก็ไม่ค่อยเป็นนะนี่ค่ะ ดูด้านก้นเนาะ นี่ค่ะด้านข้าง เก่านะคะคุณลูกค้า องค์นี้เอา300 บาทนะคะ300 บาทท่านใดชอบก็โทรมาปิดได้เลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่9เป็นพระรอดนะคะเนื้อหานี่แบบ ดูแล้วเก่าๆนะคะคุณลูกค้า ดูเอานะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ องค์นี้นะคะองค์นี้เอา600 บาทนะคะ600 บาท ท่านใดชอบก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่10 เป็น พระกำแพงเปิดโลกนะคะ กุเก่านะ นี่ค่ะ เก่ามากๆเลยนะคะคุณลูกค้า นี่ค่ะ เก่ามาก องค์นี้นะคะ องค์นี้เอา500 บาทนะคะคุณลูกค้า500 บาทนี่ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่11อันนี้เป็นพระกุอะไรไม่รู้นะคะ แม่ค้าไม่รู้นะคะท่านใดรู้นะชอบก็โทรมาปิดกันได้เลยนะคะนี่ค่ะเก่ามากเลยนะคะคุณลูกค้า ด้านหลังนะ เขาเรียกพิมพ์อะไรไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ กุทางกำแพงหรือว่าอันสุโขทัยไม่แน่ใจนะคะท่านใดรู้ก็โทรมาปิดได้เลยนะนี่ค่ะ เก่ามาก องค์นี้เอา500 บาทนะคะ500 บาท ต่อไปเป็นรายการที่12อันนี้เป็น พระร่มโพนะคะเนื้อตะกั่วนะคะ จะอ่อนก็ไม่อ่อนจะแข็งก็ไม่แข็งนะคะคุณลูกค้ามันแบบ มันอ่อนๆนะคะไม่อ่อนมากไม่แข็งมากนะก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ อันนี้เป็นกุวัดสนามบินนะคะเพชรบูรณ์นะคะเก่ามากเลยนะคะคุณลูกค้า เนี่ยค่ะ ด้านหลัง เก่า มากๆเลยนะ ท่านใดชอบก็โทรมาปิดกันได้เลยนะคะ องค์นี้800 บาทนะคะคุณลูกค้า บางองค์ก็มาแพงนะแม่ค้าก็บวกกำไรนิดหน่อยนะคะไม่ได้บวกมาก บางองค์ก็มาถูกนะลูกค้า หนูก็ขายถูก ต่อไปเป็นรายการที่13เป็นพระร่วงนะคะเนื้อสนิมแดงนะคะนี่ค่ะ เก่านะคะคุณลูกค้าเก่ามากๆเลย ด้านหลังนะคะนี่ค่ะมันเป็นร่องนะไม่รู้เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ เก่าเก่านะคะ พระร่วงนี้เปิดไว้1,000นะคะคุณลูกค้าเอา1,000นะคะ ท่านใดชอบก็โทรมาปิดกันได้เลยนะนี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไป เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรนะคะคุณลูกค้าเนี่ยค่ะมันจะสะท้อนแสงไฟนิดหน่อยเนาะนี่ค่ะ เด็กเก่านะคะ ท่านใดรู้ที่นะโทรมาปิดได้เลยนะคะ หนูก็ไม่ค่อยจะเป็นนะคุณลูกค้าแม่ค้าก็ไม่ค่อยจะเป็นนะนี่ค่ะด้านหลัง พร้อมเลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเคยรู้ลูกค้านี่จะขยายให้ดูนี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะเก่ามากเลยนะคะ ด้านก้นเนาะนี่ค่ะ นี่ด้านหน้า พร้อมเลี่ยมนะคะอันนี้เอา500 บาทนะคะคุณลูกค้า500 บาทสนใจโทรมาปิดกันได้เลยนะที่เบอร์โทร 0929045735 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่15อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรเหมือนกันนะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ เก้านะคะคุณลูกค้า นี่ค่ะตรงก้น ได้มาแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ เก่ามากๆเลยนะคะ องค์นี้ก็เอา500 บาทนะคะคุณลูกค้า ท่านใดชอบนะคะสนใจรีบโทรมาปิดกันได้เลยนะจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่16เป็น เหรียญเจ้าสัวนะคะแบบ เนื้อแดงๆนะคะคุณลูกค้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ ห่วงเขาจะเชื่อมกันนะคะนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้นะองค์นี้เอา700 บาทนะคะ700 บาทท่านใดชอบก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่17องค์นี้เป็นพระกิ่งนะคะไม่รู้ที่นะนี่ค่ะ แต่เก่ามากเลยนะคะคุณลูกค้า ด้านก้นนะคะ นี่ค่ะด้านหลัง เป็น อุนะคะอุนะคะ เขาเรียกอุเนาะ อุนะคะนี่ค่ะ แต่เก่ามากๆเลยนะ องค์นี้เอา400 บาทนะคะพระกิ่งนี้เอา400 บาทนะ สวยๆกันเลยนะคะคุณลูกค้า ต่อไป เป็นรายการที่18นะคะ อันนี้เป็นหุ่นอะไรไม่รู้นะนี่ค่ะ พร้อมเลี่ยมเก่าเลยนะคะคุณลูกค้า หนูก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ท่านใดรู้นะคะชอบสนใจก็โทรมาปิดกันได้เลยนะนี่ค่ะ หุ่นนี้นะคะหุ่นนี้เอา300 บาทนะคุณลูกค้า300 บาทนะคะนี่ค่ะ เก่าเก่านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่19เป็น แผ่นปั๊มชินราชนะคะนี่ค่ะเก่ามากๆเลยนะ นะคะด้านหลัง เก่ามากเลยนะคะคุณลูกค้า แผ่นปั๊มนี่เอา300 บาทนะคะ300 บาทท่านใดชอบก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะ ต่อไป เป็นรายการที่20รายการสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวแป๊บนะคะ นี่ค่ะรายการที่20เป็นพระจะอยู่ในไม้นะคะไม้แกะนะคะแต่ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ พระคล้ายๆแผ่นเงินนะคะ เนี่ยค่ะ แต่เก่ามากเลยนะ เดี๋ยวหนูจะดูให้อันด้านหลังให้ดูนะคะ คุณลูกค้านี่ค่ะ เก่าเก่านะคะ คุณลูกค้า อันนี้เอา 800 บาทนะคะ คุณลูกค้า 800 บาทนี่ค่ะ สวยๆกันเลยนะ ท่านใดชอบก็โทรมาปิดได้เลยนะคะ สุดท้ายของคลิป EP นี้นะคะ EP ที่ 21 น้องแนทตี้พระเครื่องก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ ที่เข้ามาดูคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะ ท่านใดสนใจชอบองค์ไหนโทรมาปิดกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรนะ 0929045735 ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปลงจะได้เห็นเป็นคนแรกนะคะ คุณลูกค้าจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะ ขอบคุณค่ะ